เคล็ดลับออมเงินคู่รักฟูมฟักจั่งใดบ่ให้จ๋อย ตกลงค่าใช้จ่ายร่วมกัน ถ้าเกิดว่าเราสิแยกกระเป๋ากัน แยกเงินค่าใช้จ่ายให้ชัดเจน ลดปัญหาขัดแย้งเรื่องเงิน ก็ควรคุยเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนต่าง แบบว่าค่าใช้จ่าย อั่น ส่วนกลางจั่งซี้แหม อย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ อิหยังจั่งซี้ล่ะ ควรคุยกันว่าผู้ใด ผู้ใดสิออก หรือว่าออกคนละเท่าใดจั่งซี้แหม แล้วบัดทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสิใช้กระเป๋าเดียวกัน ก็ช่วยกันคิดช่วยกันบริหารเรื่องเงิน รับรู้ปัญหาและสถานการณ์การเงินร่วมกัน แต่ว่าอาจสิมีปัญหาถ้าเกิดว่าตกลงกันบ่ได้เวลาเราเลิกกัน สิมีปัญหาหม้องนี้ล่ะเวลาเลิกกัน ถ้าเกิดว่าใช้กระเป๋าเดียวกันนะ แล้วบัดนี้วางแผนเรื่องเงินให้รัดกุม คำนวณรายได้ กำหนดงบใช้จ่าย แบ่งเงินเก็บออม ค่าใช้จ่ายจำเป็น เงินฉุกเฉินเผื่อเวลาเจ็บป่วย มีทรัพย์สินร่วมกัน แบ่งเงินเก็บ วางแผนมีลูก วางแผนเกษียณอายุ ถ้าเกิดว่าบ่พร้อมก็อย่า อย่าฟ้าวทันมีลูกเถาะ ถ้าเกิดว่าเรา อั่น แบบว่ายังใช้กระเป๋าเงินร่วมกันนะ ถ้าเกิดว่าข้อยว่านะ ถ้าข้อยแนะนำนะ ข้อยว่าแยกคนละกระเป๋าดีกว่า มันสิได้ชัดเจนเวลาเกิดว่าสมมุติว่าเราอยู่นำกันบ่ได้ เราต้องเผื่อไว้ก่อน เผื่อเราอยู่นำกันบ่ได้ มันจั่งสิได้บ่มีปัญหาเรื่องเงินจั่งซี้แหม